เห็นนั้น ว่าเป็นที่พอใจ แต่ก็ยังไม่สิ้นสุด ก็แยกออกไปอีก ให้เห็นอย่างนี้แล้วก่อน ต่อจากนั้นไปจึง ศึกษาต่อไป ต่อจากนั้นก็ ปฏิภาคนิมิต แยกออกไปเป็นส่วนส่วน ส่วนกายของเรา แยกธาตุออกไป มันมีกี่ธาตุธาตุสี่ มีอยู่ ดินน้ำไฟลม ประชุมกันเป็นรูปเป็นนามเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา แยกออกไปเป็นส่วนส่วนดินก็แยกออกไปส่วนน้ำก็แยกออกไปส่วนลมก็แยกออกไปส่วนไฟก็แยกออกไป ให้เป็นกองสมมติขึ้นมาเป็นกองกอง นี่ตัวตนของเราอยู่ที่ไหน ใคร เป็นคนแยก น้อมเข้ามา ใครเป็นคนแยกออกไปเรื่องของธาตุทั้งสี่ ใครเป็นคนรู้ น้อมเข้ามาตรงนี้ เมื่อเวลาน้อมเข้ามาก็จะ รู้สึก ความชัดเจนขึ้นมา เราก็ จะได้เห็นว่าอ้าว ร่างกายของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็ไม่น่ารัก ก็ไม่น่าชอบใจ เป็นของที่ น่าเกลียดเป็นปฏิกูล มันจะเห็นเองจริง ต่อจากนั้นไปมันก็จะพิจารณาอยู่เรื่อยๆโดยอนุมัติ โดยอัตโนมัติของมันเอง ขอให้มันเป็นเสียก่อน ให้มันรวนเสียก่อน แต่เมื่อเวลามันเกิดแล้วให้พยายาม รักษา ไว้ให้ดี อย่าให้มันเสื่อม ถ้าเราไปปล่อยทิ้งเลยมันก็เสื่อมคลายไป หาได้ยาก หลวงปู่มั่นท่านเทศ ให้จำเอาเป็นอุบายสอนตัวเอง ท่านเคยเทศ ในขณะนั้น อาตมาเอง ไปกราบนมัสการท่าน ที่ อำเภอพรรณนา บ้านหนองผือนาใน ท่านอยู่ในที่นั่น ไปกราบ พอเมื่อเวลาไปถึงแล้วก็ สงหน้า ทำกิจวัตร เสร็จ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วท่านก็ ขึ้นไปบนกุฏิของท่าน พอขึ้นไปบนกุฏิของท่านก็ ครูบาอาจารย์ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ขึ้นไป กราบ คอยฟัง ธรรมจากท่าน นั้นอาตมาเองก็ได้ขึ้นไปทีหลัง พอขึ้นไป พอกราบเสร็จแล้วท่านได้ถาม ไหนที่ พระมาจากอำเภอหนองหานว่า เอ๊ะ เราก็นึกสงสัยว่า นึกว่าจะมีหลายองค์ ก็คงจะไม่ใช่เราอะ นึกอยู่ในใจ ท่านก็เลยเทศ คือในขณะนั้น ก็ได้นึกได้คิดอยู่ภายในจิตใจ แต่ลำพัง ตัวเอง เมื่อเวลาไปถึงครูบาอาจารย์แล้วเราจะเอาอะไรศึกษาท่าน กราบเรียนท่านว่านั้น เราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่า เราจะเอาธรรมะ ข้อไหนกราบเรียนท่าน อย่างนั้น เท่าที่คิดที่นึกเอาไว้นะ พอเมื่อเวลาไปถึงท่านก็ถาม พอกราบเสร็จแล้วท่านก็ ไหนพระ ที่มาจากอำเภอหนองหาน ก็งงอยู่นี่ คงจะมีหลายท่านหลายองค์มา ก็คงไม่ใช่เราว่า ก็เลยสำรวมจิตอยู่ ภาวนาอยู่ โดยลำพัง เคยทำอย่างไรก็ทำอยู่อย่างนั้น ไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่ปล่อยจิตออก พยายามรักษาอยู่ พอท่านอธิบายไป เราปฏิบัติมาท่านว่า 40 ปีแล้วเราไม่เคย เราพิจารณากายกับ ท่านว่า ต่อจากนั้นท่านก็ แสดงไป เท่านี้ เราปฏิบัติ ได้40 ปีแล้วเราไม่เลิกสักที พิจารณาอยู่อย่างนั้นตลอดมา แน่ เรา เดี๋ยวท่านก็ถามอีก พอเทศไปเทศไปก็ท่านก็ถาม ไหนที่ พระมาจากอำเภอหนองหานว่า ท่านก็ถามซ้ำ เอ๊ะก็งงอีกเหมือนกัน คงจะเป็นองค์อื่นว่านั้นเรา ก็ไม่ตอบ ก็นิ่งอยู่อย่างนั้นคอยเรามันระวัง ไม่ให้จิตฟุ้งซ่านเลย สำรวมจิตอยู่ จิตก็รู้สึกว่ามันนิ่งดี ท่านก็อธิบายไปอีกเรื่องธรรมะหลาย ข้อหลายกระทงเหมือนกัน พอ อธิบายไปอธิบายไปท่านก็ถามอีก อ้าว ไหนล่ะ พระที่มาจากอำเภอหนองหานว่า ไม่มีใครตอบจำเป็นครั้งที่สามนี่ก็เลยพนมมือขึ้น ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก้าวเข้าผม นั่นสิ ว่างั้น คิดดูสิ เรา ประพฤติปฏิบัติมา40 ปีนะเราก็ไม่ได้พิจารณาอะไร เราไม่ได้ดูอะไรดูกายกับจิตเท่านั้น กายมันเป็นอย่างไรจิตมันเป็นอย่างไร จิตของเรามันฟุ้งซ่านหรือจิตของเรามันเป็นอะไร กายของเรามันปกติมันเปลี่ยนแปลงไหม มันจะแตกมันจะดับไหม มันจะเปื่อยเน่าไหม ท่านเลยอธิบายอย่างนี้แน่เราเข้าใจแล้ว ก็คงจะเป็นเราแน่ๆ เลย จะตัวทำ เป็นอารมณ์มาจนตลอด นอนท่านเทศท่านสอนเรา นี่ สำหรับพวกเรา แต่เพียงแต่ว่า วันหนึ่งก็เลิกกันไปเสีย2 วันก็เลิกกันไปเสีย เอาไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นอะไรก็เลยเลิกกัน ไม่ทำต่อ ไม่ต่อเนื่องกัน มันจะเป็น จะรู้อะไร มาพิจารณาได้ ขนาดท่านทำอยู่ ต่อเนื่องกันเป็น ตลอดมา นี่จึงเป็นอุบายสอน ลูกศิษย์ลูกหาว่า นี่แหละ ให้พวกเราเข้าใจในการ จะให้รู้ข้างเดียวเห็นข้างเดียวแล้ว จนตลอดไปไม่ได้ ท่านจึงมีให้อนุโลมปฏิโลม ถ้าเห็นแล้วก็ อนุโลมขึ้นไป พออนุโลมขึ้นไปแล้วก็ปฏิโลมมา ให้ กลับไปกลับมาจนชำนิชำนาญคล่องแคล่ว ให้เห็นชัดเจนลงไป เห็นจริงอยู่เฉพาะใจของเรา การปฏิบัติเรา พวกเราเห็นความลำบากสักหน่อยแล้วก็โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวนะตายแน่ตายแน่นะโน่ <laughs> เห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายก็เลยไม่ทำเสียเลย อะไรมันจะสบายก็อยู่ไปตามเรื่อง มันก็เลยไม่เห็นทุกข์ได้สักที มันเลยไม่เบื่อ ไม่เบื่อทุกข์ ได้ยินไหมล่ะโยมฮะ ท่านมีความเพียรขนาดไหน40 ปีท่านไม่เลิก สักทีน่ะดูกายดูใจท่านนั่นน่ะ เราดูได้เหมือนท่านไหมล่ะ ฮะ นี่แหละ เราต้องพยายามฝึกเรา ไม่ได้ทำให้ใคร ทำให้เรานั่น ฝึกให้เราปฏิบัติให้เรา มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ท่านจึงว่าปัจจตัง ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ รู้เฉพาะตัวท่านว่า วิญญูชนทั้งหลายจะเพิ่งรู้เฉพาะตัวว่า เมื่อเวลารู้เฉพาะตัวแล้วจะ ได้เรียกร้อง คนอื่นมาดู ท่านจึงมาดูเถิด นี่แหละให้พุทธพยายามทำเอา ถ้าเป็นสิ่งวัตถุภายนอก ถ้าหยิบยกให้กันได้ง่ายๆไม่ให้ยากเลยทีเดียว จะหยิบให้หยิบให้เอาคนโน้นคนนี้เอาเลยไม่ให้ยากเลย นี่แหละท่านจึงให้อาศัยความเพียรของพวกปวดแรงไหมยอม นะ ปวดเข่าแรงไหม สัจธรรมของจริง ดูว่า ทุกข์ท่านว่า ทุกข์สมุทัย นิโรธ นิโรธมรรคท่านว่านี่ ท่านให้ดูอย่างนี้แหละ ทุกข์มันเกิดอยู่ที่ไหน สมุทัย ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือสิ่งที่เราชอบ นั่นแหละเป็นตัวของสมุทัย นิโรธคือความดับเช่นว่า ดับสิ่งที่มันเกิด มันปรากฏขึ้นมา พอเมื่อเวลามันดับแล้ว สิ่งที่มันเกิดมันดับ ไปแล้ว มรรค คือความถึงพร้อม ก็จะเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาที่ไหนล่ะ เกิดขึ้นมาที่ใจนั่นแหละปรากฏเห็นชัดเจนอยู่ที่ใจ ไม่ได้เห็นอยู่นอกเหนือจากใจ แต่ว่าคอยพยายามขับไล่ ความขี้เกียจนั้นออกให้ได้ มันเกิดคิดหน้าละอายใจขึ้นมา มันอ่อนแอเหลือเกิน ดูไหมล่ะ เห็นนะเห็นตัวไหมล่ะฮะ มันอ่อนแอเข้าแล้วเนี่ย นั่นแหละคอยขับไล่ออกอย่าให้มันมา ปรากฏอยู่ที่ใจของเรา ขับไล่ออกให้ ห่างไกลที่สุดมันเป็นศัตรูเป็นข้าศึกแก่เรา กั้นกลางคุณงามความดีของเราเอาไว้ ไม่ให้เห็นไม่ให้รู้คุณงามความดี ไม่ให้เห็นมรรคไม่ให้เห็นผล พูดไปไหนไปไหนก็ รวมลงอยู่ที่จุดเดียวนั่นแหละ ที่ใจอย่างเดียว เพราะใจเป็นตัวเหตุ ใจเป็นตัวเหตุเป็นปัจจัย เหตุจะเกิดขึ้นก็ เกิดขึ้นจากใจ ถ้านอนเอานะ ถ้ามันนอนสบาย ทุกคนนั่นแหละ ถ้านอนสบายลองนอนดู อ้าวมันสบายนอน นอนภาวนาที่นี่ ไม่ต้องพลิก นอนท่าไหนก็อยู่ท่านั้น ไม่ต้องพลิก จนตลอดนั่นแหละ เอาภาวนาอยู่ ถ้ามันสบายในการนอน เอาอย่างนั้น จึงจะทันตัวมัน ตัวที่มันหลอก ตัวอะไรที่มันหลอกถ้าพูดหยาบๆก็รู้เหมือนจะผิด อกผิดใจตัวนั้น นะ ถ้าว่า กิเลสอย่างนี้คงจะผิดอกผิดใจมาก นะ อ้าว ไม่ได้ด่าไม่ได้ดุใคร ดุ กิเลสต่างหาก ตัวมันมา เป็นศัตรูเราอยู่นี่นะ ตัวที่มันมากั้นกลางคุณงามความดี ว่าตัวโน้น ไม่ได้ด่า ใคร ไม่ได้ดุใคร เข้าใจไหมล่ะ โยมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
สงสัยที่ไหน
ใจที่เคยครูบาอาจารย์ที่จะกำราบใจที่จะเคย ได้ไหม
ฮะ ว่าไง
ใจที่เคยสงบครูบาอาจารย์ที่จะช่วยกำราบใจที่จะเคยสงบ
ท่าน ถ้าหากได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็คงจะ ไม่ให้เหลือข้างอยู่ในโลก ลูกศิษย์ลูกหาหรือพุทธบริษัทคงจะไม่ให้ข้างอยู่ แต่ก็ช่วยได้ สำหรับผู้ที่ตั้ง หน้าทำตาประพฤติปฏิบัติก็ช่วยได้ มันเป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างที่เคยอธิบายให้ฟัง พระวัคคีรีเนี่ย พระองค์ดูเอาดูเอา นู่น ดูเอาแล้วพระวัคคีรีโกรธ พอเมื่อเวลาโกรธแล้วก็นึกว่าจะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีเมตตาแก่เรา นึกว่าจะ ไปกระโดดเหวตายนี่ เป็นอย่างนั้น พอเมื่อเวลาคิดอย่างนั้นก็ได้ชื่อว่าความเห็นผิดความคิดผิด เป็นสัญญาวิปลาส ว่าหลบจากพระพุทธเจ้าไปเดินไป ว่าจะไปกระโดดเหวตาย พอเดินไปพอดีพระพุทธเจ้าก็อยากจะช่วยเหลือที่นี่ พระองค์ก็เปล่งพระรัศมีไปสกัดหน้าเอาไว้ เหมือนรูปโฉมของพระองค์จริงๆเลย พอเมื่อเวลาเห็นอย่างนั้นพระวัคคีมองเห็น ไอ้พระรัศมีของพระองค์เหมือนพระองค์จริงๆเนี่ย อ้าว ก็เลยนึกขึ้นมาว่า พระพุทธเจ้า ดุให้เราแล้ว ทำไมจึงจะมากั้นกลางเราไม่ให้ไปกระโดดเหวตาย พอนึกเท่านั้นแหละ พระองค์ก็เลยแสดงธรรม ดูก่อนวัคคีพราหมณ์ ถ้าหากว่าบุคคลผู้ใด ประพฤติปฏิบัติรู้ธรรมเห็นธรรมก็ได้ชื่อว่าเห็นเราตถาคต บุคคลผู้ใดเห็นเราตถาคตได้ชื่อว่าคนนั้นเห็นธรรม ว่า พระวัคคีจึงระลึกได้ขึ้นมาว่าอ้าว เราคิดผิด เราเห็นผิดว่า จึงกลับ จิตใหม่ กลับความคิดใหม่ แต่นั่นมาก็ตั้งหน้าตั้งตา ประกอบความภาคความเพียรเดินจงกรมภาวนา จนได้บรรลุ คุณธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่พระพุทธเจ้าช่วย ได้อย่างนี้ จะเรียกว่า ดลดาลจิตใจ ของสาวกหรือลูกศิษย์ลูกหา ได้ก็จริง ถ้าหากว่าผู้เชื่อจริงทำจริง ประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นอย่าง ถึงหากว่าพระพุทธเจ้าจะเมตตาสงสารขนาดไหน แต่เรา ไม่ประพฤติหรือไม่ปฏิบัติตาม ก็ได้ชื่อว่า ช่วย ไม่ได้ สงเคราะห์ไม่ได้หรือดลดาล จิตใจของ ลูกศิษย์ลูกหาหรือสาวกทั้งหลายไม่ได้ มันอยู่ที่เรา ผู้ปฏิบัติ ให้พวกเราเข้าใจอย่างนี้ ถ้าเราตั้งอกตั้งใจแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็สงเคราะห์แนะนำสิ่งไหนที่ขัดข้องสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดง แต่ความจริง ถ้าอยู่ใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์ก็มีสติ คอยระมัดระวัง ถ้าห่างไกลจากครูบาอาจารย์แล้วก็ ไม่มีสติ รักษา ไม่เข้มงวด ในการที่จะ อบรมสติตั้งสติ ครูบาอาจารย์ อยู่ใกล้ชิด คอย ระมัดระวังมันเป็นอย่าง กลัวว่าท่านจะ ตำหนิเรากลัวว่าท่านจะดุเรา ในขณะนั้นได้ชื่อว่าเราเป็นผู้มีสติ คอยระมัดระวัง เมื่อเวลาครูบาอาจารย์อยู่ห่างไกลแล้วก็เอาไปยังไงก็ไปเถอะ นั่นไม่มีขอบไม่มีเขต ไม่รักษา นี่แหละมันจึงเป็นเหตุ ท่านอุปมาเหมือน มารดาเลี้ยง ธรรมดามารดาเลี้ยงบุตร ตาก็คอยสำเนียงอยู่เสมอ คอย ระมัดระวังกลัวว่าจะเป็นอันตราย แก่บุตรของตน เมื่อจะไปพัดตกล่มที่ไหนก็คอยระวังอยู่ เมื่อเวลามัน รอแหลมต่ออันตรายก็รีบไปช่วยที่จะทำนี่ เรียกว่าสติ สติรักษาจิตสติเป็นมารดาของจิต คอยรักษา ไม่ให้เป็นอันตราย นี่ที่รูปเปรียบหรืออุปมาให้ พอที่จะ ให้เข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติ เราไม่รักเราใครจะรักเรา เราไม่ปฏิบัติใครจะปฏิบัติให้เรา ลองคิดดู จะให้คนอื่นปฏิบัติก็เป็นเรื่องของคนอื่น ก็เรานั่น อาศัยเราเอง เรียกว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นเป็นที่พึ่งไม่ได้ท่านว่าการที่จะเป็นที่พึ่งของตนได้ก็ตั้งใจ บำเพ็ญ คุณงามความดีให้มากๆ เหนื่อยไหม เหนื่อยหรือยัง
กายไม่เหนื่อย
ฮะ
กายไม่เหนื่อย
กายมันเหนื่อย ใจนี่มันเหนื่อยไม่เป็น แต่ว่ากายนี่มันรู้สึกว่ามัน เป็นศัตรูอันหนึ่ง คอยรบกวน จิตใจอยู่ตลอดเวลา เป็นข้าศึกแก่ใจสำหรับเรา ใจนี่ถึงแม้ว่าจะป่วย หนักขนาดไหนมันก็ยังไปโน่นไปนี่ได้ คิดดู ใจนี่ มันเหนื่อยไม่เป็น